สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามา อาบน้ำจากกระทะทองแดงตามความเชื่อของคนสายมู เราเจอวันนี้ผมได้รับคำเชิญชวนจากหมอหนึ่งกำแพงแสนนะครับ ภาพอาจจะขมุกขมัวมืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาทำใหม่เรามาดูบรรยากาศยามค่ำคืนก่อน หมอหนึ่งตรงนี้อะไรยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ตรงนี้ก็คือตาน้ำพุร้อนนะครับ
ครับ
อยู่ที่แม่กาสา
ครับ
บ้านแม่กาสา อำเภอแม่สอดครับจังหวัดตาก
ครับ
ครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วที่เขาทำสถานที่ตรงเนี้ยเขาก็ไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเอาไข่มาลวกแล้วก็มาถ่ายรูปกัน
ครับ ครับผม
นะครับแต่คราวนี้ตามความเชื่อของคนโบราณอ่ะเขาบอกว่าตรงเนี้ย คือกระทะทองแดง เหมือนเราต้มน้ำขึ้นมาแล้วก็เอาตรงเนี้ยอาบชำระล้าง
ครับ
ครับ หมอโบราณเขาก็จะเอาน้ำตรงเนี้ยไปปรุงยา
ไปปรุงยาแผนโบราณ
ใช่ใช่ครับเท่าที่ผมรู้มานะ
ครับ
ผมได้ถามชาวบ้านแถวๆนี้
ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นอยู่ในสวนสาธารณะของตำบล
ครับของ แม่กาสา
ครับตำบลแม่กาสา
ครับผม
ครับผมนี่เข้ามาได้ทุกคนนะครับ
ครับเข้าได้ครับผมไม่ได้เก็บค่าเข้า
ครับผม
ครับ
ตรงนี้อยู่ใกล้ที่พักเรายังไงครับหมอ
ก็เดินจากที่พักมาประมาณสัก100 เมตร
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์ครับ
วันนี้เรามาพักที่โฮมสเตย์นี้ที่โฮมสเตย์นี้มีการดึงน้ำพุ
ใช่ เขาก็จะคือหมู่บ้านนี้นะครับเขาจะเอาน้ำตรงเนี้ยขึ้นไปใช้
ครับ ทั้งหมู่บ้านเลย
ใช่ครับก็ทางนี้เขาก็จะมีหมู่บ้านถ้าที่เห็นนะที่เห็นไฟเนี่ยเขาจะเอาน้ำเนี่ยไปใช้คือเอาไปพักใส่ถังเอาไว้
แล้วก็เย็น
ครับให้เย็นแล้วก็เอามาใช้
ครับเป็นใช้คือคนในหมู่บ้านนี้ก็รวย
ใช้ในครัวเรือนใช้ในครัวเรือนฮะ
คือคนในหมู่บ้านนี้ก็ได้อาบน้ำพุร้อนทุกวัน
ใช่ครับก็เหมือนที่พักเราอะ
ครับ
ที่เราพักอยู่เขาก็อาจารย์เขาเนี่ยก็เอาขึ้นไปพักไว้ในแท้ง มีอยู่มัน4แท้งครับก็พักทิ้งเอาไว้ครับผม
ครับผม
แล้วก็ให้เราได้อาบได้ใช้กันครับ
ครับรอบๆนี้เป็น หมู่บ้านคน
ก็มี อยู่กันชาวบ้านเขาอยู่กันไม่กี่หลังคาเรือนหรอกครับ
เป็นร้านค้าหรืออะไรครับที่เราเห็นเนี่ย
มีเป็นร้านค้าเขาจะขายพวกของที่ระลึกไข่ ส่วนใหญ่ก็จะขายไข่กัน
ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยว
ครับผม
ครับแหล่งท่องเที่ยว
ตรงนี้ขออ๋อตรงนี้ขอให้แช่เท้านี่
แช่เท้าครับตีแช่เท้าได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งครับผมเป็นคนเห่อคลิปนะครับนี่นะครับน้องมาจากที่ไหนครับ
เรา
มาจาก
ฮะ
หมอสองลูกหมอหนึ่ง
ครับ
มาสองงั้นลูกหมอหนึ่งฮะ
ลูกหมอหนึ่ง
ใช่ครับ
มาทำอะไรวันนี้
มานี่ฮะ
นี่มา
มารักนี่ครับมารักนี่
คนเขาลืมไว้
ใช่มารักนี่ฮะ
เดี๋ยวเหลือไว้มันจะเป็นมลพิษ เอากลับไปเลยครับต้องกลับไป
ใช่
นี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพามาดูอีกทีนะครับ
จะมาขโมยฮะ
ตรงนี้นะครับด้านนี่เขามีป้ายไว้นะครับด้านขวาด้านซ้ายมือของผมเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาให้ดูอีกทีนึงนะครับ
ครับ
ว่าเป็นนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ
ก็สวยอยู่ครับ อาจารย์ปุ๊กอ่ะ เมื่อปี 6
อาจารย์ปุ๊กเป็นใคร
อาจารย์ปุ๊กนะครับ ก็เป็นคนดูแลสถานที่ตรงนี้
ครับผม
ครับผมแกก็จะดูแลสวนสาธารณะตรงนี้ด้วย แล้วก็ที่พักเราด้วย
ครับ
ครับ แกก็มาบูรณะตรงนี้ แต่ก่อนมันยังไม่สวยอย่างนี้หรอก
ครับ ครับ
ต้นไม้ก็แห้งแล้งตายหมดนี่อาจารย์ปุ๊กก็เลยมาบูรณะขึ้นให้
ครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกลางภาคกลางวันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
นี่เป็นบ่อน้ำพุร้อน ตรงนี้เปิด24
เขามันไม่ได้มีประตูนี่ครับ ก็ใครก็ได้เข้ามา
มาตอนไหนก็ได้
ใช่มาตอนไหนก็ได้
ไฟสว่างอยู่เขาใช้ไฟโซลาร์เซลล์อยู่
ครับก็จะมีไฟเมื่อก่อนไม่มีไฟนะ เมื่อก่อนมืด
มืด
ครับ ที่ผมมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมืดมาก
ครับผมนี่นะครับ
ครับ
เป็น
เอ๊ะปวดหัวเลย
นี่นะครับ ถ้ามาตอนเช้าอีกจะอีกบรรยากาศหนึ่งนะ
อาจารย์ยิ้ม
ใช่บรรยากาศตรงนี้มันจะเป็นหมอกแล้วทีนี้มันจะมีลำธารนะ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นน้ำร้อนแล้วจะมีลำธารน้ำตก มันจะเป็นน้ำเย็นมาผสมกันแล้วก็
ตรงพอดีเลย
แช่เท้าตรงเนี้ยมีลำธารตรงเนี้ยครับมาดู
ไม่มากินไข่แล้วมากินไข่
เนี่ยครับมันจะมีตรงนี้ลำธารฮะ ถ้าจะเห็นมันจะมืดหน่อย
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราคงเห็น
อันนี้ครับ อันนี้เราก็แช่ได้ แช่เท้าได้นะฮะ แช่เท้าได้
อะไรลูก
เนี่ย
นี่ แช่เท้าได้ครับแช่เท้าได้
ตรงนี้แช่เท้าได้
เนี่ยแช่ก็นั่งแช่เท้าอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยครับนั่งแช่เท้าแต่มันก็จะมีร้อนหน่อย ครับ
นี่นะครับ แล้วก็เขาจะเปิดโอเพนให้คนมานั่ง เขาทำที่ไว้ให้คนมานั่งแช่เท้าเลยนะครับ
ครับก็แบบชาวบ้านชาวบ้านแหละ
นี่นะครับ บ่อน้ำพุร้อนขมุกขมัวอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ นี่ก็คณะของหมอหนึ่งนะที่พามา
ที่มาชมนะครับ
ครับ
คือไหนไหนไหนนอนโฮมสเตย์ที่นี่แล้ว
อันนี้คือแหล่งธรรมชาติที่ธรรมชาติเขาสร้างเอาไว้
ครับ ครับผม
ครับแล้วก็มาชื่นชม
ครับ
มานั่งแช่ครับใช่อยากไปกินสุกก็ต้องลอง20 นาทีดู
เนี่ยครับ เป็นตาน้ำส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยเห็นตาน้ำพุ่งขึ้นแบบนี้นะ
ครับ
ครับ ไม่ค่อยเห็นหรอกตาน้ำแต่ที่นี่เขาก็จะทำให้เป็นแบบนี้ไอ้ที่เห็นเป็นภูเขาภูเขานั่นคือตะกอน
ตะการที่มันตก
ใช่มันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยดูจากขอบบ่อนะ
ครับ ครับ
อ่างเนี่ย ตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเขาจะกั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะตะกอน
ขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ตะกอนมันจะสูงขึ้นแล้วใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอ่ะมันจะมีตะกอนมา
ครับผม
เจกิอาจารย์บางท่านก็มาพี ตะกอนนั้นเนี่ยไปทำมวลสาร
เขาถือว่าเป็นใต้โลก
อ๋อกระทะทองแดงไง
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมตะกอนเขาก็มาพีเอาไป
สุกนานมากเลยเพราะว่าไฟมันจะลุกตรงเนี่ย
นี่ เฮ้ย
ไปเป็นนี่คือเป็นมวลสารอย่างหนึ่ง
ใช่ นี่เป็นมวลสาร
ครับ
มีอิทธิคุณอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
ในวงการทำพระเครื่องนี่วัตถุมงคลครับ
เครื่องวัตถุมงคลนะฮะ
เนี่ยครับถ้าผมมีโอกาสนะครับผมจะเอามา ถ้ามีโอกาสได้สร้างวัตถุมงคลนี่
ครับมันก็
ลงไป ยังไม่
ที่เขาบอกว่านะดินเกล็ดผ้านะ
ผมเอาไข่
ครับ
นี่
อันนี้ก็เป็น เหมือนกับกระทะทองแดงนะครับ
นี่ไม้ของครูฟังเสียง
อันนี้ก็ คลิปของ
ใจร้าย
หมอหนึ่ง วันขึ้น อันนี้อุณหภูมิประมาณ70 องศานะ
เดือดเลยนะเนี่ยน้ำ
เดือด70 องศานะ70 องศา ลวกไข่ ถ้าเราจะกินไข่แบบว่าตานีตานีก็ประมาณ15 นาที นะครับ ถ้าจะเอาแบบ ไข่แดงสุก ก็18 นาที
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา วันนี้เราอาบน้ำจากกระทะทองแดงอะ
ใช่
นั่นคืออีกที่หนึ่งครับเมื่อวันที่เราพาไปดู
ครับครับ
ครับ
เฮ้ยย่านนี้เขาเป็นน้ำพุอย่างนี้หมดเลยเหรอ
ใช่ ตรงนี้มันเป็นลำธารสายน้ำนะครับ
พี่เต็ม ร้อน พี่เต็ม ร้อนกว่า
ว่าอันนี้มันเกือบเดือดแล้วนะ
70 องศาครับ
แต่น้ำที่เราอาบนี่เขาผสมให้
แต่น้ำนั้นเขามาพักไว้แล้วหนึ่งคืน ครับแล้วก็เอามาผสม
ไม่พักก็คงไม่ได้นะคะ
นะ แล้วก็น้ำที่เราอ่ะอยู่ที่โฮมสเตย์เราเนี่ยเขาก็พักเอาไว้ สักอย่างน้อยก็มี3 คืน3 วัน
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโฮมสเตย์ที่เราอยู่นะครับว่าเขาใกล้ๆนะครับมาอุดหนุนกัน
ใช่
คือละ1,000 เดียว
ใช่1,000นี่อาหารเช้าด้วยนะ
1,000อาหารเช้า
อาหารอร่อยมากเลย
ครับผม คือ1,000คุณอาจจะนอนได้3 คนนะครับ ถ้ามา3 คนนอนได้นะครับ
นอนได้นอนได้
เขาไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่คุณต้องเพิ่มอาหารเช้าหน่อยหนึ่ง เขาให้จัดให้2 คน
เขาก็ไม่ได้คิดนะครับเขาทำให้ทีเดียว
เขาทำให้ทีเดียว
ใช่
นี่นะครับ เรามาดูความงดงาม ยามค่ำคืนมันจะขมุกขมัวอย่างนี้นะครับ
ถ้ามากลางคืนนะคะมันจะเห็นควันถ้ามากลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเราก็เลยไปตอนกลางคืนกันแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไหว้เสร็จแล้วเนี่ยเช้าวันศุกร์ที่เราจะไปกัน
มาพักโฮมสเตย์นี้ได้อาบน้ำพุร้อน อาบน้ำแร่
แต่ไม่รู้ทาง เพราะว่ามันใส่แค่ทางเลย ไม่ใส่ ยังไม่เห็นเลยไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ไม่มีน้ำตกธรรมชาติด้วยเหรอ
จะไหลมาประมาณนี้ อยู่ด้านนี้มันจะมืดหน่อย
ครับ อ๋อมีน้ำตกจากธรรมชาติอยู่แล้วนี่
มันเป็น ลำธารครับ
ครับ
ก็เอาง่ายๆก็มีน้ำร้อนน้ำเย็นผสมกัน ครับ ก็เหมือนหยินกับหยางนะครับร้อนเย็น
ครับผม
นะครับ
นี่เว้ย นี่นะครับทำภาษาพระสมเด็จนะแคลไซต์
เป็น
เลย
นี่
ใช่ไหม
นะครับ คือหินที่ย่องอกออกมา
แข็งแข็ง ององตะบองบอง พูดนะนี่กี่คนอ่ะ ตะบอง ลุมลุมลุมบองแทงอันแทง
ถ้าตอนเช้าๆนะครับจะมีชาวบ้านเนี่ย เขาจะเอาไข่เนี่ย มาลวกหรือมาต้ม ครับทางเนี้ยเขาจะเรื่องชื่อเรื่องไข่เค็มออนเซ็น ครับเขาก็จะเลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงเป็ด
ที่เนี่ยนะ
ใช่เลี้ยงเป็ดไข่เสร็จปุ๊บอ่ะเขาก็จะเอาไข่เนี่ยไปดองไว้ เสร็จปุ๊บแล้วก็มาต้มตรงเนี้ย ไข่เนี่ย ไข่แดงกับไข่ขาวมันจะอร่อยหนึบๆครับ
เดี๋ยวเราจะไปชิมกัน
ถ้ามีโอกาสนะหรือว่าถ้าเจอก็คงจะได้ทาน
โอเคครับ
ได้ชิม ครับเพราะมีที่นี่ที่เดียวนะที่เขาทำไข่ออนเซ็น
ครับผม
ตรงนี้จะเป็นน้ำตกค่ะน้ำตกไฟเย็นตรงนี้
เนี่ยครับอาจารย์พิมพ์
นี่นะครับอาจารย์พิมพ์พามารวย
อาจารย์ แม่พิมพ์พารวย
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 นะครับ ชื่อมันเหมือนวัตถุมงคลยังไงนุแม่พิมพ์พา
ปกติชื่อพิมพ์ชนกค่ะ
ครับ
ใช่แม่พิมพ์พารวยก็พามาพาลูกศิษย์มามูหลายหลายรุ่นแล้วแล้วก็กลับไปก็ประสบความสำเร็จขอก็ได้อย่างที่ขอค่ะ
นี่นะครับผมก็เลยดูอากาศว่าที่ใกล้ๆนี้มันมีอะไรบ้างหมอพิมพ์
ตรงนี้เหรอคะตรง
ใกล้ๆสถานที่ที่เราพักเนี่ย
ใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหมคะก็จะมีน้ำตกแม่กาสา
ครับ ครับ
แล้วก็ตรงนี้จะมีศาลแม่อุสา
แม่อุตสาเป็นใคร
แม่อุสาเป็นภรรยาของพระวอ
พระวอที่กลางเมืองนี่เหรอ
ใช่ค่ะพระวอเป็นตามตำนานก็คือเป็นอดีตทหารเอกของพระเจ้าตากสิน
ตามนา ครับ
ค่ะที่ดูแลเมืองนี้
ครับ
ตอนที่ มีสงครามตอนนั้นออกรบใช่ไหมคะก็แม่อุสาเนี่ยท้องตั้งครรภ์
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เลยให้มาหลบอยู่ที่นี่ก่อน
ครับ
นะคะก็ตรงนี้ก็จะมีถ้ำแม่อุสาด้วยแต่ว่าถ้ำอ่ะ น่าจะยังไม่ได้เปิดให้เข้าเนื่องจากว่าช่วงโควิดหยุดไปนานแล้วก็ป่าขึ้นรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ปลอดภัย
ครับ ครับ อ๋อ
ยังไม่ได้ให้เข้าแต่สวยมาก
นี่นะครับ อาจารย์พิมพ์หมอพิมพ์ถ้ามากันนัดยังไงเนี่ยต้องติดต่อเบอร์อะไรยังไง
พี่เจมลอง
เบอร์โทรศัพท์เนี่ย
เอาไม้จุ่มลงไปดิมัน
คือจริงๆแล้วว่าต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าอาจารย์พิมพ์พามาเนี่ยก็คือเราดูดวงก่อนแล้วเราก็ดูว่าใคร จะต้องไปที่ไหน
อาจารย์มองเนี่ยมาหันมานี่หน่อย
ได้ค่ะ ก็คือปกติ อาจารย์ก็จะเช็คดวงให้ก่อนนะคะแล้วก็ดูว่าใครควรจะไปไหว้ที่ไหนไปขอที่ไหนนะคะเราก็เช็คตามหลักโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะเสร็จแล้วเราก็จะแนะนำให้ไปทำ
ครับ ครับ ครับ
ไปไหว้กันไปขอกันแล้วส่วนใหญ่ก็จะสำเร็จนะคะ
ครับ
ปกติเวลาเราไปไหว้เนี่ยเราเห็นที่ไหนศักดิ์สิทธิ์เราก็ไปไหว้ถูกไหมคะ
เรายกมือไหว้ทั่วไป
ใช่แล้วบางคนเอ้ยทำไมที่นี่เขาขอหวยได้ทำไมเราไปแล้วเราขอไม่ได้
แต่ ขอได้ไม่ได้มันอยู่ที่เราดูที่ดวง
ใช่มันต้องดูที่ดวงว่าที่นั่นน่ะมันมีสัญญาณเก่าของเราไหม
ครับ
มันมีอยู่ในดวงไหม
ครับ
นะคะต้องมาดูดวงกันก่อนแล้วเรามาดูว่าเราควรจะไปที่ไหน
ครับ
แล้วเราถึงจะขอสำเร็จนะคะ
นี่นะครับผมก็จะตามไปถ้ามีโอกาสจะตาม
ค่ะ
อาจารย์พิมพ์
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
แม่พิมพ์พา นี่แม่พิมพ์พารวยนะครับ นี่
ยินดีค่ะ
ส่งส่วนใหญ่นี่จัดทริปหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายแพงไหม
ก็มันต้องขึ้นอยู่กับสถานที่ระยะทาง
ครับ
นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เราคือเราจะทำ
กรุ๊ปเล็ก
ใช่ทำกลุ่มเล็กๆ
ๆไม่เกิน10 คนหรือ10 กว่าคน
ก็ประมาณไม่ส่วนใหญ่ไม่เกิน10ค่ะ แต่ทริปนี้เยอะหน่อย
ครับผม
<laughs> มากัน18คน
มากัน18 คนนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือดูแลง่ายหน่อย
ใช่ค่ะ
ดูแลก็จัดเป็นทริปๆไป
ใช่ค่ะ
นี่ได้ข่าวว่าจะไปอุดร
จะไปอุดร
ไปอุดรไปวัดไหน
วัด หายโศก
วัดหายโศก
ใช่
ก็ใครอยากไปดูนะครับมีโอกาสจะขึ้นไปวัดหายโศกนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
<laughs> แม่สอด ใช่ค่ะ
นี่นะครับมีเรื่องราวเดี๋ยวผมจะแวะทำเรื่อง แม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์พา
แม่พิมพ์พารวย
แม่พิมพ์พารวยนะครับ
ใช่ ของสำนักชยันตีค่ะ
ครับอยู่ที่กำแพงแสนนะครับที่ผม
แพงแสนนครปฐม
ที่หมอหนึ่งเปิดบริการนวดให้คนทั่วไปฟรี
ใช่ค่ะ ก็อาจารย์ก็จะมีเช็คดวงให้นะคะก็ค่าครูเราไม่ได้กำหนดเนาะเรา12
ครับ
บาท
ไม่ได้กำหนดแต่12 บาทเอง
12 บาท ค่าครู12 บาทตามครูบาอาจารย์ท่าน ทำไว้ค่ะ
ครับผม ครับนี่นะครับใครสนใจติดต่อมาที่สำนักชยันตี
ใช่ค่ะ
เอ้ยเบอร์โทรเบอร์อะไร
เบอร์โทรนะคะ ติดต่ออาจารย์พิมพ์ 064-964-4564 ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ